สวัสดีครับ วันนี้Plasticbag 2015 จะ ได้รับสินค้าจากลูกค้านะครับ เป็นยากำจัดกลิ่นเท้า ลูกค้าอยากให้ทำตัวทดลอง ตัวแคปซีลให้ดูนะครับ ทีนี้ ตัวแคปซีลตัวเนี้ย diameter ตัวนี้ชิ้นงานของลูกค้านี่คือ3เซน3เซนเราคำนวณก็คือเราใช้ตัว 50 นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองหดหุ้มให้ดูนะครับ ตัวแคปซีลตัวเนี้ย ด้านกว้างนี่50 ด้านยาวนี่50นะครับ มีรอยปรุนะครับปรุจะเห็นตรงนี้ นะครับเผื่อไปนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเผื่อเยอะ เราใช้ปืนเป่าลมร้อนสแตนเล่เหมือนเดิมนะครับ ปรับ ไฟตรงนี้นะครับ ประมาณ200องศาเสร็จแล้วเป่ามันเลยนะครับ เสร็จแล้วไล่ลงข้างล่างนะครับ ช้าๆครับไม่ต้องรีบ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คุณลูกค้าจะเห็นว่า ตรงนี้คือตัวแคปซีลนะครับ มันจะเป็นวงพอดีเลยนะครับ ถ้าเราเผื่อได้พอดี เสร็จแล้วการหุ้มจะหุ้มมาได้แค่นี้นะครับ จะไม่สามารถหุ้มลงมาตรงนี้ได้ นะครับ อันนี้คือชิ้นงานที่ ผมทำเสร็จแล้วลูกค้าจะเห็นแคปซูลตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหุ้มประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ